แต่มองไม่น่าดึงขึ้นมา
เคยได้ยินไหม ต่อไม่ได้จำไม่ได้ ต่อให้หน่อยดิ
น้องแซมอยากฟังเพลงไหนไหมคะเดี๋ยวพี่กรีนร้องให้ฟัง
ตามมาเดี๋ยวพวกเราช่วยกันร้องให้ตัวเองฟังบ้าง
ใช่ หนูร้องมาเยอะแล้วพี่ร้องให้ฟังบ้างดีกว่า
อยากฟังเพลง Three Man Down สักเพลงหนึ่งค่ะจากพวกพี่
ถ้าแถวบ้านผมเรียก Three Man Down อันนี้เขาเรียกขออีกทีนี่ลูก Three Man Down Three Man Down
ๆมันต่อยังไงพี่เมื่อกี้เราก็พูดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ Three Man Down ค่ะ
Three Man Down อยากฟังเพลงอะไรอ่ะขอมา
เพลงอะไรก็ได้ค่ะที่พี่รู้จักเพราะหนูก็ไม่ได้รู้จัก
Three Man Down คนนี้ดังมากวงนี้
ถูก
ทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของ
แอบมอง
หัวใจมันเรียกร้อง
ไม่ใช่เหรอ
ฉันจึงต้องยอมทน
เดี๋ยวนะ คนเดียวกันไหมเนี่ย
นึกว่า เปลี่ยน
ฮะ อันนั้นแช่มแช่มลำป่ะหรือว่าคนละคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เหมือนจะคนละเพลงอ่ะพี่กีนเริ่มเลย Three Man Down
แป๊บนึงนะครับ
หาเนื้อก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
หา lyric ก่อนนะ
แป๊บนึงนะครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
เรื่องร้องเพลงเนี่ยพวกเราถนัด
จริงจริง
เพราะพวกเราคือเป็นซิงเกิล
ได้เลยครับ ขอให้พี่
เนี่ยพี่
คนสามคนมาเป็นคอรัสให้หนูแล้วกันนะคะในงานไอคอน
อุ้ย
ได้เลย อยากให้พี่ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะอยากให้
แต่เรื่ องคอรัสเนี่ยพวกเราถนัดเพราะว่าเราจบตรงมาเลย จ้ะ อย่างพี่กีจบ Major Voice
อ๋อ โอเคครับ
Yeah
อย่างพี่โอนี่สายเขาเรียกสายออเคสตรา
สุดยอดมากค่ะ
อย่างพี่เบสนะครับพี่เบสสายหมอลำ เดี๋ยวรอ Three Man Down แป๊บนึงนะคะ Three Man Down น่าจะเข้าห้องน้ำอยู่
พร้อมครับพร้อม รู้จักเพลงถ้าเธอ รักฉันจริงไหมฮะ
อุ้ยชอบเพลงนี้
ว้าว
ถ้าเธอรักฉันจริง
เลยหนูชอบมากเพลงนี้
ถ้าเธอรักฉัน
อุ้ยเสียงกระเสาเสียงกระเสาแสดงว่ารักมาก
ถ้าเธอรักฉันจริง
ภาษาเว้ย
เสียง แสดงว่ารักมากเสียงกระเสา
ถ้ารู้ดีว่าทุกทีที่เธอมองมาที่ฉัน เธอพร้อมจะทำทุกทาง ก็เพื่อให้เราอยู่ด้วยกัน สายตาและมือของเธอ ช่างดูอ่อนโยนต่อฉัน แต่ฉันไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ เพราะว่าฉันคงไม่ลืมฉันไม่เคยลืมเขาไปสักวัน ยังคิดถึงเขายังคิดถึงเขาทั้งที่เธออยู่กับฉัน ใจร้ายแบบนี้ก็อย่าทนเลยคนดีอยากให้เธอไปเจอคนที่ดี ถ้าเธอรักฉันจริงนะได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนี้ฉันไปให้ไกลอยู่
เอ้ยเดินหนีเลย
อย่ากอดฉันไว้เลยอยู่กับฉันเลยคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉัน ไม่ควรได้รับความรักจากใคร
อันนี้ขออนุญาตตบในฐานะเป็น mentor ในฐานะเป็นกรรมการเก่า ขออนุญาตคอมเมนต์หน่อยแล้วกัน เนื้อเสียงค่อนข้างต่ำเสียงไพเราะ ช่วง high note ถือว่าฟังลื่นจังหวะ dynamic ดี
ขอบคุณครับ
ครับจังหวะนี้นี่ถ้าเป็นกรรมการขออนุญาตให้3ผ่าน
สามผ่านครับ
อันนี้ครูสลานี่ครูสลาครูสลามาเองครูสลาชอบมากที่แบดดาว
เฮ้ยขอ
สุดยอดมากค่ะดีมาก
ทีแบดดาวทีแบดดาวโอ้ทีแบดดาวเสียงทีครับ
มีแมนดาวในฝันของหนูค่ะ
ไอ้ Sammy ถ้าหนูต้องให้คะแนนค่ะ เต็ม10ค่ะ สำหรับเพลงเมื่อจะผ่านมา
หนูให้ หนูให้11เลยค่ะ
ว้าย
เธอรักฉันจริง
ขนาดขอแค่10นะ
เกินคาดใช่ไหม
ได้โปรดหยุดฉันไป
เกินค่ะ
เกินคาด
อยากฟังเพลงอะไรอีกครับทีแมนดาวเดี๋ยวแล้วพวกเราจะร้องให้ฟัง
อยากฟังเพลงฝนตกไหมค่ะ
ผัดกันนะผัดกัน
ฝนตก
พี่เบนซ์
ฝนตก
ไม่พี่เบนซ์ก็พี่โออะ
อีกแล้ว
เบนร้องได้
นั่ง
คืนนี้หนาวกว่าคืนไหนไหน
อุ้ยเสียงดี
ตัวฉันก็ใช้ชีวิตไป แค่ผ่านผ่านไป
มาหรอ
เท่านั้น เท่านั้น
ไม่เอาหาแล้วคนนี้
ไม่เอาหาสักอย่างอะเอาลอย
มาหล่อแล้ว เอาต่อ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 
ต่อต่อต่อ
ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉัน เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธออยู่นั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนฝนโปรยลงมา
โอ้โห
อันนี้ปรบมือดีมากค่ะ
มัน อันนี้ทำไมเก่งจังอ่ะ
เก่งมาก
ไหนครูอ้วนครูอ้วนแล้วครูอ้วนกินแมนครูอ้วนคุยกินแมนลองรับเป็นบทครูอ้วนครูอ้วนตีสิบเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเองเมื่อสักครู่
ครูคิดว่า คุณทรีแมนดาวร้องได้ดีมากค่ะ น้ำเสียงมีจังหวะจะโคน ถูกให้10ค่ะ
ว้าว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ต่อไปน้องพี่โอแล้วครับ
ไว้ รู้จักเพลงอะไรอีกครับลูก
Three Man Down ค่ะข้างกันค่ะ
เพลงอะไรนะ
ข้างกันค่ะ
ข้างกันเหรอ ร้องไงข้างกันอ่ะ
มันสูงนะพี่เธอ
ไม่เป็นไรค่ะ
ยังนั้น
อ๋อเอ้ย
ยืน ข้าง
ทาง
อ๋อ
ฉัน
ถนัดค่ะทางถนัด
โอเค อันนี้ถนัดพี่ถนัดข้างซ้าย เหมือน เหมือนว่าห้องของฉันนั้นเปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบ ได้ที่ใดโอเวลาหนึ่งหยุดเคลื่อนไหว เมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป แค่วันนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝัน ว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
เย้
มาเวหล่อซะแล้ว
ติดหล่อซะแล้ว
ติดหล่อซะแล้ว
โอ้ย
ติดหล่อซะแล้ว
เธออยู่ตรงนี้
อ่ะขอ เขาอยากฟังเพลงนี้ วันเกิดฉันปีนี้ Sammy ขอท่อนฮุกเพลงนี้
ทาหนูแล้วค่ะ
หนูไม่รู้จักเพลงนั้น
เอา เพลงนี้เพราะนะครับ Happy Birthday
Three Man Down นี่ Three Man Down
วันเกิดฉันปีนี้อ่ะ
ที่มันร้อง
หนูไม่เคยฟัง
วันเกิดฉันปีนี้
รู้จักแต่น้องเลยตอนนี้รู้จักเพลงเยอะ
ที่ อืม
จำไม่ได้
วันนี้ผมฟังคุณร้องโปเตโต้ป่ะ
ใช่ค่ะหนูชอบวงโปเตโต้
อุ้ย
หน้า
หนูเกิดทันด้วยเหรอครับ
อ่าน
ไม่ทันแล้วทัน
พี่กรีนแมนนะสนิทกับพี่ปั๊บ ใช้คำนี้ดีกว่า
ทำถูก
ได้ได้
แล้ว ที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทาง คุ้นกันไปกินข้าวด้วยกันทุกเย็น
น่าเห็นไหมรู้จักกับพี่ป๊อป
ใช่
พาหนู
ถูก
เฮ้ย
ไปเจอหน่อยได้ไหมคะอยากเจอ
พี่ปั๊บ เอางี้
พี่ปั๊บเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มาเล่นต่อเพลงกัน มาพยัญชนะสุดท้ายนะ
จริง เอาดิ
เอาเลยอ่ะ หนูเคยเล่นไหมคะต่อเพลงกอไก่ไม่เอานะกากากีนังขอนะ
อ่าหนูเริ่ม
ขอนะกอไก่นะกากากีนังเนี่ย
พี่ลองเล่นให้หนูดูสักแบบรอบหนึ่งหน่อยไหมที่พี่แบบเล่นกันแบบรอบนึงหนูไม่เข้าใจ
โอเค
โหรอบหนึ่งนะ
เราจะเอาพยัญชนะไทยนะ
โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสมมติพี่โอเริ่มก่อนสมมติพี่โอจะยกตัวอย่างแล้วลูก
ค่ะ
เอาเพลงเมื่อกี้แหละว่าเกิดฉันปีนี้อ่ะเอาเราขอแค่ verse หนึ่งท่อนหนึ่ง
ค่ะ
วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหมเธอ กอดฉันเอาไว้อีกครั้งเนี่ยอีกครั้งก็จะเป็นคอควายแล้วเดี๋ยวกินแวนก็จะร้องคอควายอ่ะคอควาย
อ๋อ ไม่ใช่เอางองูใช่ไหมไม่เอาตัวสะกดใช่ไหม
เอาคอ เออเอาคอควายดีกว่า
เอา
พยัญชนะ
แรกโอเคได้ค่ะ
ผมใช่ไหม
เออ
แล้วมันจะไปยังไงคะใครร้องก่อนหรือว่า
คอควายเหรอ
เพลงต่อน้องเบนซ์แล้วกัน
ฮะ อะไรนะพี่
เริ่ม ที่พี่โอใช่ไหมกรีนแมนเบนซ์แล้วก็จบที่
ใช่
Sammy
หนูแล้วหนูต้องตอบพี่กรีน
อ่ะได้
เนี่ยไล่ขึ้นไปเลยไล่จากข้างล่างขึ้นไปเลย
โอเค งั้นเริ่มจากใครก่อนเริ่มพี่โอเริ่มไปละคอควายคนต่อไป
พี่เบสไงให้นึกให้นึก
โอ้โหตายแล้ว
<laughs> โยนไวด้วย
ชวนทำไม อะไรอ่ะโหนึกไม่ออกด้วยอ่ะ
โหยากนะ
โคตรยาก
โคตรยากเลยอ่ะ
ไม่ยากไม่ยากคอควาย
มีตัวช่วยไหม
ไม่มี
N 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 N
ข้ามได้ ไม่ได้ไม่มีแล้วข้าม
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก
อุ้ย
เฮ้ย
หืม
เราเรือเหรอ
หือ
เอาแค่นี้พอจำไม่ได้
ไว้
รักนะจ๊ะไม่รักก็ไม่ต้องมา
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดสวัสดีครับพี่
รักนะจ๊ะเดินลาเดินจีนเดินซ้ายเอาเก่งกูกายเดินเดินตาต่อเต่า
ต่อเต่าลูก
โอ้ยากอะ ตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
อุ้ย
ที่
ไวซะด้วยสมอง
นาที ที่ได้เจอเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขิน มันจะเหมือนโลกมันช้าลงกว่าเดิม ตอนเด็กค่ะ
เดี๋ยวว้ายเพลงนี้พี่ถนัดเราเป็นตอนเด็กฮะหนูน่าจะเคยได้ยินนะลูกเพลงนี้พี่ร้องทุกวันเด็กเอ้ยเด็กดีเรามีหน้าที่สิ่ง หนึ่งนับถือศาสนา
โอ้ย
สอง สามเสียงของแม่ครูบาอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานอ่ะวอแหวนไป
ได้ด้วยเหรอพี่
เออด่าถือว่าเป็นเพลงอยู่
โอ้โห
วอแหวนไปวอแหวนโอ้โหวอแหวนยากเลยเว้ย
ตายแล้วช่วยด้วย ตัวแหวน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีเวลาเราไม่รีบ
เราไม่รีบครับเราไม่นอน
ข้างล่างข้างล่างช่วยหน่อยครับวอแหวน
วอแหวนนะวอแหวนนะ
บอลเข้าไป
วอแหวน
วันเนนี่ออง
อ๋อวันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้างไหมเนาะเธอเมื่อวันจันทร์ที่แล้ว
มีคนเขียนว่าวัน
ลอลิง
โอ้ย
โอ้โห
เพ็ญ พี่ไม่ร้องเพลงวันลอยกระทงเหรอ
โอ้โห
ว่าเดี๋ยวโหดีนะไม่ร้องวันเพ็ญน่ะ
วันเพ็ญ ตัวอะไรนะอันนี้ตัวอะไรนะ
ลอลิงพี่
อุ้ย รอลิงซะด้วย
ลุกมือขึ้นและหมุน
ว้าย
หมุน
อุ้ย
กีฬาสี
ไม่ใช่ละ
มาเพลงเดี๋ยวโอ้โหโคตรเหลี่ยม
มันกำมือไม่ใช่เหรอวะเอ้ยเอาดีๆ มันกำมือขึ้นไม่ใช่ลุกขึ้น
ลอยลอยกระทง
โอ้ยถือว่าผิว
ลอยกระทงกันแล้วนั่งกินลองแก้วสุมาลังวง ลำวงมันลอยกระทงขอทหาร
เอ๊ะ อุ้ยทอทหาร
ทอทหารคือตัวไหนนะพี่
อุ้ย ทอทหารเหรอของพี่โอเหรอทอทหารอ่ะ
ทอทหารคือมีใครช่วย
โอ้โห ทอทหาร
ทอทหารค่ะ
โอ้โหอันนี้ใครร้องอ่ะ
Sammy ค่ะ
รู้
อุ้ย
ตายแล้ว ยากเลยอะพี่เออ
ทอทหาร
ที่
โอ้โหทอ
เด
เอ้ยอย่าใบอย่าใบสิอย่าใบนะ ทอทหารนะลูก
พี่ Oh my god เออ ไม่รู้เลยอะพี่ Oh my god หนูแพ้ได้ไงอะ
เฮ้ยโอ้โห
ที่เหรอ พี่ตายแล้วทำไมหนูเป็นคนอย่างนี้อะ
โอ้นี่เขียนคำเลยนะเนี่ย
นี่ใบหมดแล้วนี่เพื่อนเพื่อนใบหมดเลยนะเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
อ่าน่ะน่ะน่ะ
ตายแล้วพี่ ตายแล้วหนูไม่รู้เป็นอย่างนี้ Why ภาษาไทยหนู
คุณจะแพสไหมครับแพสมาทางผมไหมครับ
พาสอะ
ตั้งใจตั้งใจ
ต้องพาสอะไม่รอดละพี่
โอเค ถือว่าผ่านนะครับ
ผ่านครับ
โปเตโต้ครับ ทำถูกแล้
ไม่รู้จักเพลงนั้น
ว ที่เธอเรียกเขา แล้วทิ้งฉันไว้ ต้องจากทางอ่ะทอทหารครับคนต่อไป
โอ้
โอ้ ทอทหารครับ
อันนี้คือน้องต้องมาพูดอีกรอบหรือว่าเราผ่านไปเลยครับ
มาผ่านไปเลยครับไม่เป็นไรให้
เอาเหรอครับอันนี้
อภัยให้อภัยน้อง
พี่เบนจังแล้วครับพี่เบนจัง
แต่เบนซ์ทอทหาร เอา
ยากอะ
ทอทหารยากซะด้วย
เอาถึงตาผมแล้วเหรอทำไมไวจัง
ใช่ครับ
ทอทหารมันมาไวลูกวนลูปเขายอมแพ้ดิ
เมื่อกี้ ล้อโปเตโต้ไปยังพี่
ไปแล้วครับทำถูกแล้วไปแล้วเมื่อกี้ทำถูกแล้วนะ
ที่เธอบอกจริงหรือเปล้่า
โอ ยเป็นอะไรเรียกว่าบา
โอ้
จริงหรือเปล่าไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหมเพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร
เสียงเพราะซะด้วย
ก็เชื่อใจพอจอจานครับ
โอ้ จากวันนั้น ที่เธอได้ไปจากฉัน
โอ้โห มาเก่งซะแล้ว
ชอชิงครับ
อุ้ยสั้นแค่นี้เหรอ เพลงเลยครับน้องเนี่ย
ขออีกฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดใกล้ อยู่ทุกวัน เต็มที่เลยครับ
วอแหวนง่ายเลยค่ะ วันเอ้ยไปแล้วมั้งวันเพ็ญเนี่ยว่า
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอวันเพ็ญไปแล้วเหรอ
ความเป็นใช้ไปแล้ว
โอ้โหวอแหวน วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์ทอทหาร
มาโทรทหารอีกแล้วเหรอ
ร้องได้แค่นี้แหละ
ตายแล้ว
ขอจบเอาอ่างให้ผมหน่อย
เออได้ได้ สุดท้ายลงอื้ออะสุดท้ายลงอื้อ
มีไหมครับมีไหมครับทุกคนโทรทหาร
ลงอะไรก็ได้ลงแล้วอื้อ
จบเอ้ยผมเลยนะ
ยอมดีไหมเนี่ย
เอางี้ไหมพี่เรามีกติกาสักหน่อย
ใจ ใจเย็นๆอันนี้อาจจะง่าย
เราแบบว่า แพ้คัดออกไหม ดูว่าใครจะชนะ
อ่าได้
เราให้เวลานึก10
ได้
วิอ่ะ
Sudden Death นะครับ Sudden Death นะครับ
โอ้แล้ว ร้องไม่เป็นด้วย
อ่าใครเก่งที่สุดมาดิ
ทะเลสีดำ
ว้ายรู้ลามา
ไม่นานก็เช้า
อันนั้นเสียงนี้คุ้น
ค่ำคืนเหน็บหนาว
ๆเมื่อก่อนฟังบ่อยมากเพลงนี้
จับมือฉันไว้
นี่เป็นเพลงร้องคู่ด้วย
พอครับ เฮ้ยเพลงนี้แมวแบนแบน
ไว้วาแหวนเนาะ
ว่าแหวนเหรอฮะโอ้ยากเลย
วาเลนไทน์ปีนี้ขอเธอ กลับมาได้ไหม มอมะ
อุ้ย ไม่ลงอุ้ยด้วยเมื่อกี้
มอม้า
หมายความว่าอะไรไอเพลงหมายความว่าอะไรเออ เขาว่าร้องไงอะตื่นเต้นเราจำไม่ได้
มอม้าเหรอวะเรายังคิดไม่ออกเลยมอม้า
มองมาเพลงไอ้หมายความว่าอะไรของวงมีนนะคะ เดี๋ยวว่ามันร้องไง
หมายความว่าอะไรคะ
หมายความว่า ร้องยังไง
ไม่ได้ก็ยอมแพ้ครับคุณตีปุ่มให้กดครับพุชรูทได้ครับ
มันคง
10
มันคงเป็น
อ๋อ มีผลต่อหัวใจเออ พลอยพาพาไม่ใช่คนละเพลงละ ผลต่อหัวใจ ร้องไม่ได้
นิวจิ๋วรู้จักนิวจิ๋วไหมคะ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาจีบ
โอ้ย
ฉัน
เออ
ใจดี
ไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไร
จะเต้นอยู่แล้วกู
ทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ
ใช่ ออ่าง โอ้โห
อังกอร์เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อุ้ยอย่าเพิ่งสิอุ้ย อันใด อังกอ
อังกอร์
เปลี่ยนป้างสว่าง
เปรี้ยงป้างสว่าง
อันตรายไปทุกที่ อุ้ยอย่าบอกนะลงทอทหารเดี๋ยว
ทหารอีกแล้ว
นี่ตาใครเนี่ย
สาวพี่เบน
ไปเนี่ย
เอาพี่เบสเนี่ยทอทหารเนี่ยเบส
สามสี่รอบทหารมาเลยเหรอ
สู้ๆพี่เบนทหาร
ตอนไหนน้องเมื่อกี้อังกอร์มาคนนี้เสือมา
ตายละ ห้ารอบทหารหมดเลย
ทหาร
ทุกทุกครั้งที่เปิดดูละคร
โอ้ยเก่งซะด้วย
นี่สายอ่านเม้นสายอ่านเม้น
มีบางตอนที่ฉันเอง ไม่อยากมีในละครมีผู้ชายดีดี ว่าเด็กครับ
ว้ายเราเด็กที่เราถนัดอยู่แล้วเราเด็ก นะ
พี่หรือผม
ใครอะกินแมน
เด็กเอ๋ยเด็ก
ไปแล้วพี่ร้องไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เนี่ยผมได้คุณเบียร์เนี่ยผมร้องได้ตลอดเลยขอบคุณครับ
อะไรเด็ก
ไม่ใช่อะไรมันประเด็นมันทอทหารหมดเลยไง
อ๋อเด็กเหรอ
อุ้ยเราเด็กยากว่ะ
โดะดึงดุยดุงดุงดุไม่ใช่เหรอ
เพลงนี้ดังเพลงนี้ดัง
ไม่นับไม่นับ
เพลงนี้ดัง
เพลงไหนอะเพลงตอนเด็ก ดานดาดีดาดีดาดีดาดานาดีดา
เฮ้ยเราไม่นับคนนั้นดิ
เอาไม่นับเหรอ
มันจัดจ้าดีดาดีดาเฮ้ยมาจอจานมาก่อนพี่น้ำชา
อ๋อ เด็กเอ๋ยไปแล้วครับเด็กเอ๋ย เพื่อนๆช่วยหน่อยดิ
เบียร์
เอ่อ
เด็ก
ผ่านไหมถ้าผ่านผมจะร้อง
นะผ่าน
โอเคคุณรู้จักเบนซ์พรชิตาไหมครับ โด
รู้จักครับ
เรมีโดเรมีซอนลา ฉันขอเวลาสัก3 นาทีถึงไม่ต้องกลัวว่าหนูเสียงดีก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งมีกันแล้วกันกอไก่ครับ
ยอม ยอม
กอไก่ครับ
หนูเหรอคะค่ะ
Sammy ค่ะใช่ค่ะ
พี่หนูมีดอเด็กสองเพลงก็ไก่เหรอเอา
อันนี้กอไก่ครับ
ใช่เหรอเดี๋ยวลงเราเด็กให้
เก็บความรู้สึกไว้สักวันก็คงได้บอก
โอ้โหเพลงมันด้วย
เธอ คงไม่นานคงจะมีเวลาดีๆให้สอง เรา You will be my love แต่ love มันคือตัวอะไรเดี๋ยวให้ตัว L เลยพี่
อุ๊ย เดี๋ยวตัวลบ ตัว W ด้วยลงท้ายตัว W เบน
อะไรอ่ะ
ตัว W อะไม้เวิร์ตัว W เวิร์นี่ตัวอะไรมาแหวน
ค่ะมอแหวนแล้วเหรอ
วันเพนไปแล้วนะครับวันเพน
อย่าเอออย่านะวันเพจอย่านะ
วอแหวนวอแหวนติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
วอแหวนนะยากนะ
ยากอ่ะ
อย่าคิดนานนะคอมเมนต์คอมเมนต์รันหน่อยคอมเมนต์รันหน่อย
คอมเมนต์ร้านไหนครับคอมเมนต์
คอมเมนต์แล้วนะ คอมเมนต์
คอมเมนต์รันหน่อย
คอมเมนต์ช่วยหน่อยครับคอมเมนต์
วันแห่งความรักฉันมีเธอทุกวัน
โอ้โห
ไม่ว่าที่ถึงจันทร์จอจานครับ
คอเป็นอะไร
เอาต่อเลยครับ
พี่โอป่ะ อันนี้ไม่ยากพี่เสกโลโซผมฟังบ่อย
อ่ะ
จากวันนี้ จะมีเรา อันนี้พี่แอดมาด้วยเราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกันกอไก่ครับ
ไก่ จ๋า
ฮะ
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร คอควายครับ
คอ
โอ้โห
คอควาย ความ มันต้องมีอะไรมันต้องมีอะไรที่ไม่เอาใครว่าความอ่ะ
ติ๊กตัก
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ
ว้าเก่ง
ละเมอไปไกล จำไม่ได้แล้วหลังจากนั้นได้ไกล
ขอไก่ครับ
สองทุ่มแล้วเหรอ สองทุ่มแล้วเหรอทุกคน
สองทุ่มแล้วพี่
นาลีมาแล้วเหรอ
เอออีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงสุดท้าย
ไหนอ่ะมั่วแล้ว
กอไก่
ให้พี่ปิดท้ายสักคนหนึ่งนะคะเยอะ
ได้ <coughs> มา
ยังไม่เห็นมาเลยอ่ะ
พี่โอไปค่ะ
กอไก่นะครับ
มาในห้องหรือเปล่า
ใช่ 2 ทุ่มปะน้องไลท์ พี่ชาลีไลท์
ใช่
อ๋อมาห้องนี้ เอาต่อเลยพี่ต่อเลยครับต่อเลยครับตกใจหมดนึกว่าไลฟ์มาแล้ว
กอไก่อะครับ กำลังใจ จากใครน้อง ขอเป็นทางให้ฉันได้ไฟ
ใช่
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจอ่ะจอจาน เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีกว่าให้
ได้ไหม
Sammy ลองก่อนดีกว่าไหม
อ่าโอเคโอเค
ตัวอะไรเหรอคะ
โอเคโอเคเคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ ไปจากฉันได้แล้ว
ไม่เคย
อ่า
อย่าให้กินไมค์ร้องให้ฟังก่อนให้เขาเรียกว่าอะไรเป็นมืออาชีพร้องให้ฟังก่อนดีกว่า
ได้เลย ได้ค่ะ
ไป จากฉันได้แล้ว ไม่
โอ้ยไปเลยนี่ไปเลยแล้วเนี่ย
ว่า เหลือ ประมาณนี้ค่ะ
พอมากค่ะ
เคย เคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
อาจจะฟังไม่ชัดอาจจะฟังไม่ชัดใช่ไหมครับอยากให้พี่เบสลองร้องให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
ฮะ โอเคครับโอเค
น้อง น้องฟังไม่ชัด
ไป จากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลา ให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำ ตอกย้ำให้จำ ว่ามันเจ็บแค่ไหน โอเคครับ
เดี๋ยว
ติดหล่อแล้วนะ
เท่านี้
หนูลองร้องสิคะ Sammy ลูก หนูลองสิเดี๋ยวไม่ต้องใช้
เออ
ใช่ค่ะ
high note นะครับเพราะว่า high note พวกพี่ถนัดอยู่แล้วพวก high note
หนูได้แค่ไปจากฉันได้ยินกัน
เออประมาณนั้นแหละค่ะ
เราต้องแบบสูงๆเลยนะสูงๆอ่ะ
จากฉันได้แล้ว เกือบตาย
สู้ค่ะไหนลองดูสิ
รู้เหรอ
ใช่ค่ะ ลุยค่ะลุย
ไม่เอาพี่ไม่เอา เดี๋ยวมันพัง
ไม่เคยเห็นคนแบบโทนเสียงแบบหนูร้องเพลงแนวนี้เลยนะ
ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
อ๋อถ้าไม่เคยได้ยินมีเสียงให้ฟังอยู่นะแป๊บนึงพี่เปิดดูในช่องก่อน
อืม อ่ะให้ฟังตัวอย่างให้ฟังตัวอย่าง
ฟังจากเบสแล้วกัน
อันนี้คือ original เลยนะ
อืมใช่ใช่ใช่
ต้นฉบับเอาต้นฉบับต้นฉบับให้น้องฟังหน่อย อันนี้เป็นนักร้องอาชีพนะ
original original เมื่อคืนนี้
ตอนนี้ คงไม่มีแล้วโอกาส มีให้เธอ ไปจากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลา ได้แก้ไข สิ่งที่เธอทำตอกย้ำให้ฉัน ว่ามันเจ็บแค่ไหน ประมาณนี้ประมาณนี้
ใครร้องอะคะ
เป็นนักร้องฝรั่งค่ะชื่อว่า Base Project
โอ้ รับทราบ
เป็นเป็นคนต่างชาติครับ
เบส
Base Project
เบสปอเจ็ต
รับทราบ
ครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในศิลปินในสังกัดของชาลีพอเจต
ครับ
ของชาลีสตูดิโอครับในเครือข่ายของชาลีกรุ๊ปเลยคนนี้
ได้
กำลัง เงียบเลยจ้ะ หมดละ ของเล่นหมดแล้วลูก
หมดแล้ว หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ที่หมดแรงแล้วค่ะ
เจอเพลงเมื่อกี้ลมเดียวพวกเราไปเลย
ใช่
ป่ะพวกเราเดี๋ยวพวกเราขอตัวก่อนนะชาลีไลฟ์แล้วครับ
ครับหนูเห็นแล้ว ขึ้นมาแล้วด้วยไว้เจอ